สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อนๆค่ะมาค่ะมาดู เก็บคะน้าทะเลปลายฤดูกันนะคะมันบานดอกหมดแล้วแต่ว่านาก็ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่ามาค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้มาลุ้นมาหมานกันนะนะคะนู่นค่ะมานะเห็นเป็ดมันว่ายน้ำอยู่นู่นกระดุ้งกระดุ้งนะคะ <laughs> เห็นอยู่ตรงนู้นนะคะเพื่อนเดินมาเดินมา โชคหมานมาแล้วค่ะนาเห็นนี่ค่ะ เพิ่งโผล่เลยนาจะเลือกเอาแบบนี้นะคะถ้ามันโตแล้วหรืออย่างนั้นนะก็จะไม่เอาเด้อค่ะนี่ค่ะเห็นปะคะเพิ่งโผล่ นี่ เดี๋ยวนาขออนุญาตขูดก่อนนะคะ นี่ค่ะ เขาจะขึ้นอย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามันจะได้แค่กี่หน่อนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ถุงไม้ถุงมือพร้อมแล้วนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆจะได้สักกี่หน่อ ได้ผักอะไรก็เอานะคะวันนี้ เพราะว่า มันจะไม่มีแล้วนะคะเพื่อนค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยสองหน่อค่ะเดี๋ยวดูก่อน ดูกี่หน่อเอ้าอุ้ยเจ็บหัวเข่า คาน นะเดี๋ยวนะนาเอาผ้าบังบังแดดบังนี่ก่อนนะ เห็นบ่นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวนะขออนุญาตขูดก่อนนะคะถ้าขูดไม่ดีเดี๋ยวมันจะหักค่ะ ที่เห็นสองหน่อนะคะเพื่อนๆ สองหน่อค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นค่ะว่ามันจะได้สักกี่หน่อ โอ้ยผมเจาะใหม่อันเดียว ไม่คิดว่ามันจะมาจะเจอ <laughs> เพราะว่าเขาปลายฤดูแล้วอะค่ะเพื่อน แต่เพิ่งขึ้นมันก็กำลังจะขึ้นเนาะค่ะ นี่ค่ะแกะเอาลูกหินออกก่อน อุ้ย นี่ โอ้ยอย่างงามเลยค่ะเพื่อนๆค่ะดู หัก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 โอ้มีหลายหน่ออยู่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วนี่ วางตรงนี้ก่อนเห็นบ่นี่ค่ะ โอ้ยแดดก็แทงตาเนาะ ให้เพื่อนๆเห็นความงามค่ะ นี่ค่ะ สองหน่อหัวเขาจะอยู่ข้างใต้นะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเราไม่เก็บหัวมันไปน่ะเดี๋ยวมันก็แตกใหม่ค่ะ นี่ สาม นี่ค่ะ โอ้ยลูกหิน เอามีดตัดดีกว่า มันแทงลูกหินอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้เพิ่งเป็นหน่อเลยค่ะ อันนี้อีกหน่อนึง สองหน่อค่ะเอาอันนั้นเอาไว้ หัวเขาจะเป็นหัวคล้ายๆหัวแครอทนะคะอยู่ข้างล่างนู่น โอ้ยนี่ค่ะ งามบอ ไปค่ะไปรุ่นไปหมานต่อค่ะเผื่อจะมีอีกเนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ ใส่ตะกร้าเลย ไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆกันนี่อีกกอนึง นาเพิ่งเห็นมันเดินมาใกล้ๆถึงจะเห็นนะคะตะวันมันส่องเนาะมันก็มองไม่เห็น นี่ค่ะ เดี๋ยวนาขออนุญาต เขี่ยหินเขี่ยดินออกก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวจะส่องให้ดูอีกทีนึง นี่ค่ะ มันอยู่ลึกค่ะ มันเพิ่งเกิดเนาะ อุ้ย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 ขอโทษขอโพยเด้อค่ะ ของสั่น มันลึกแล้วค่ะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ โอ้ยเอายากก็เอา เอายากก็จะเอาเนาะค่ะ <laughs> ดูนะคะ เขี่ยลูกหินก่อนเขี่ยลูกหินก่อน โอ้โห ขึ้นบุญเลยค่ะเพื่อนๆดู เขาเพิ่งแตกอะค่ะ เดี๋ยวนี้ถ้าอย่างนี้นะจงไว้ดีกว่า เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนาจะเลือกเอาที่มันนี่ค่ะเพื่อน เห็นไหมคะ เลือกเอาที่ใหญ่ๆถ้ามัน เอาได้ก็เอาเอาไม่ได้ก็เอาไว้ก่อนเนาะค่ะ โหโคตรร้อนเลย ลืมเอาหมวกปีกบานมา นี่โหเพื่อนๆดู ความนิ่งของเขา เห็นไหมคะ ส่องให้ดูใกล้ๆค่ะ โหเอาแบบไหนเอายังไงเนี่ยคะ หักเอาได้บ่ โอ้ได้ นี่ค่ะโห กำลังคิดนี่เลย หนึ่ง อันนี้ที่มันน้อยๆแล้วนะก็จะจงไว้นะคะนี่ค่ะแบบนี้นะ เดี๋ยวนะจะเอาหินกบๆเอาหินนี่ไว้ค่ะเผื่อเขาตูเนาะ เฮ้ยดึงไม่ได้ค่ะ มีดก่อนมีดก่อน นี่ค่ะ กำลังนี่เลยค่ะเพื่อนๆดู นะคะ นี่ค่ะ เอาที่ใหญ่ๆนะคะ เอาที่กินนะคะไม่ใช่เอาไปแล้วไม่กิน นี่โอ้โห ขาวจ้วเลาะเลยค่ะดู นี่ สามหน่อแล้ว เราจะค่อยๆแกะเอานะคะเพราะว่าที่มันน้อยๆเนี่ยเห็นไหมคะ น่าจะเอาไว้น่าจะจงไว้ เดี๋ยวเผื่อนาผ่านมาหนหน้าอีก เนาะ เราก็จะได้เอาอันนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ยค่ะ ต้นนี้ค่ะต้นนี้ เดี๋ยว ไว้ก่อน เดี๋ยวเราเอาฝั่งนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขุดก่อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนาจะเอาที่มันพอเก็บได้นะคะที่เหลือนะก็จะไว้เผื่อเขา โตนะคะ นี่ โอ้มองไม่เห็น นี่ค่ะ มันยังน้อยค่ะดูค่ะเขากำลังเป็นปิ๊บปิ๊บมิบอยู่เลยขุดออกแล้วนะคะนี่ค่ะ นาจะกบไว้นะคะนี่ค่ะนาได้แค่นี้แหละ 4-5 หน่อที่เหลือนาจะกบไว้ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้ามันโตเดี๋ยวนาจะมาเก็บ ปล่อยเขาไว้ก่อนค่ะให้มันโตเนาะค่ะ ไปค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆมาเจอนี่อีกกอนึงค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆดูเดี๋ยวนาจะส่องให้ดูตรงนี้ดูค่ะเขาออกดอกออก ลูกแล้วนะคะลูกคะน้าเป็นลูกแล้วนะคะใบไอ้ดอกเขาร่วงหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะแต่นาก็ยังมาเจออยู่นะคะนี่ค่ะ นี่ มาค่ะขุดกัน นี่ค่ะสองกอน้อยๆแล้วนะคะ สองกอน้อยๆนี่กอที่3แล้วนะคะ เดี๋ยวนาตั้งกล้องก่อนเด้อค่ะหาที่ตั้งกล้องก่อน ขุดได้ไหมคะนี่ มาลุ้นค่ะว่าจะได้สักกี่หน่อ กอนี้นะคะ ตรงนี้เป็น กวด เล็กนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ คุยที่ทรายออกก่อน ที่หินออกก่อน นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นยัง โอ้ยทรายถมลงมาค่ะ มันดูลึกค่ะ สวยอยู่นะคะนี่ ยังขุดได้อีกนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใบเพิ่งโผล่เลยค่ะเพื่อนค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยเดี๋ยว ถมมาติ๊กๆเลย นี่ค่ะโอ้โอ้โอ้ กล่องมันจะล้ม มันเป็นขี้ทรายค่ะเพื่อนๆนี่ มันเป็นขี้กรวดค่ะไม่ใช่ทรายนะคะ นี่ค่ะต้นใหญ่อยู่เด้ค่ะ ตัดเลย พอแล้ว มีหลายต้นอยู่นะคะ4ต้นค่ะ นี่ค่ะโอ้โหเพื่อนๆดู แค่ขอเอาขี้ทรายออกมา <laughs> อุ้ยหล่น <laughs> นี่ค่ะ โจลุเลย มันยังมีกิ่งนี่โอ้ยทราย ไม่ลง นี่ค่ะ โกยออกมันก็ขึ้นมาอีกนะคะเพื่อนๆดู นี่ค่ะ อุ้ย เดี๋ยวตั้งตรงไหนอย่างนี้ก่อน โกยอีกค่ะ เขาบังที่ไหน ลึกเป็นศอกแล้วนะคะนี่ บังหรือเปล่านี่ค่ะ ถ้าไม่บังเดี๋ยวก็นี่อีกเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาน้อยๆนี่เอาบ่ค่ะนี่ค่ะ เอาเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันหัวมันยังอยู่ใต้เนอะเดี๋ยวมันจะแตกมาอีกนะคะ เอ๊ต้นนี้เอาบ่นี่ค่ะ มีต้นเดียว ต้นเดียวบ่นี่ค่ะ มีต้นเดียวค่ะ ไม่เอาเนาะค่ะเอาไว้นะคะ ได้หลายแล้ว กำลังได้หน่อมันมาแล้ว มันถมไว้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะเพื่อนเดี๋ยวให้ดูค่ะ พอแล้วนะคะเนี่ย3กอนะก็พอกินแล้วค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่างงาม ขาวจั๊วะเลย ใส่ค่ะ ใส่ตะกร้านี่ อุ้ยตังปิ้นอีก นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆคะน้าต้นนี้อย่างงามงามค่ะเพื่อนๆดูใบ เขียววีดเลย กอเบ้อเร่อเลย แต่น้ำมันเจ็บนะคะนี่ค่ะ อันนี้คือยังไม่บานดอกอันนี้นะคะ ที่เมื่อกี้ที่นาส่องให้ดูเขาบานดอกแล้วแล้วอันนี้ก็อยู่ในดินนะคะ ไม่ใช่อยู่ในดินเพิ่งโผล่ค่ะนี่ค่ะ ไปค่ะไปซออีกสักหน่อยเพื่อนค่ะนี่ค่ะนาเดินมานาก็มาเจอตรงนี้อีกเห็นเพิ่งโผล่นะคะ แล้วก็ ข้างๆก็จะเป็นอย่างนี้นะคะบานแล้วค่ะหนูทางวังเลยชนบนเลยค่ะนี่ เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย นี่ค่ะเดี๋ยวนาจะขุดนะคะนี่ค่ะ มาดูค่ะว่ามันจะได้สักเท่าไหร่อยู่ใต้โขดหินใหญ่เลยนะคะนี่ค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ ลูกหินลูกเริ่มเบ้อเร่อเลยนี่ค่ะ มันทับอยู่ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนหาที่ตั้งกล้องค่ะ นี่นะคะ นาก็จะเอาแบบนี้แหละค่ะ เอาที่กินนะคะ ที่เรากิน มาดูมาลุ้นค่ะว่าจะได้กี่หน่อ แต่ก็พอแล้วล่ะค่ะถ้าเดินมาก็เดินเดินเที่ยวเดินเล่นมาค่ะเพราะว่า นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โหเขาขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ ตัดเอาค่ะ นี่ค่ะ ได้สองหน่อนะคะนุ่นขนอน หัวมันยังอยู่ใต้นุ่นนะคะเพื่อนๆนะแม่ขี้เกียจขุดค่ะพอ นี่ค่ะ นี่หน่อ ลุ้นงัดเลย นี่ค่ะ นี่ จ้า เนี่ยนะคะเห็นไหมคะนี่มันก็จะแตกมาตรงนี้นะคะ พอผมไม่นิดเดียวพอเดี๋ยวเขาขึ้นไม่ไหว นะคะ นี่ค่ะผลงาน ไปค่ะเดินชมวิวชมนกชมไม้ต่อค่ะ ป๊าดเพื่อนๆดูนี่ค่ะ เดินมาก็เดินมาก็เจออยู่นี่กอเบ้อเร่อเลยโอ้โห งามมากเลยค่ะ ยังไม่เป็นดอกยังไม่นี่เลยนะคะเพื่อนๆดู โคตรงามงามงามสุดๆเลยค่ะ double งามเลย เดี๋ยวนาจะขี้ให้ดูนะคะดูก้านเขาโอ้โหดูต้นนี้ค่ะ เสียดายตอนมาเจอใหม่ๆเนาะค่ะ โหนี่ค่ะใบเขาก้านเขาต้นเขา ยังอ่อนๆอยู่เลยค่ะ งามมากเลย เอาไว้นะคะ เดี๋ยวถ้าเขาบานดอกเดี๋ยวนาจะพามาดูอีกทีค่ะนี่ค่ะ งามมากเลย ผมบึกเลิกเลยนี่ค่ะ แล้วก็ ใกล้ๆกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เจอนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาขุดนะคะ ว่า เขาจะดีไหม มีหน่อไหมนี่ค่ะสองกอ แล้วก็ ตรงนู้นบานดอกแล้วค่ะนู่น เห็นปะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกอนี้กันค่ะนี่ เดี๋ยวนะขออนุญาตขุดก่อนนะคะ นี่ สองกอค่ะนี่ ถ้าต้นไหนดีต้นไหนงามก็จะเอานะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆขุดแล้วนะคะ นี่ค่ะจะตัดเอาเลย โอ้ยหินลงไปถมนี่ค่ะ ได้1 2 3ต้นค่ะ นี่ค่ะ กำลังขาวเลยค่ะได้แบบนี้น่าจะเอานะคะ แต่ต้นนี้นะลองขุดดูหน่อยหนึ่งแล้วค่ะมันต้นเล็กค่ะนะไม่เอาดีกว่า เนาะค่ะปล่อยให้เขาโตค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ดูชมบรรยากาศนั่นค่ะคะน้า ที่เมื่อกี้อะค่ะ <laughs> อย่างงาม